สวัสดีค่ะ หลังจากเหนื่อยอ่อนจากการเดินงานกาชาดวันนี้เนาะที่สวนอัมพรก็ได้ของมาปริมาณหนึ่งจากโซนพวกเครื่องสำอางเนาะไม่เรียกว่าเป็นโซนหรอกมันคือมันเดินไปมันก็เจอร้านเครื่องสำอางสลับไปกับร้านอย่างอื่นเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะของก็ลดเยอะพอสมควรลดเยอะเลยนะก็ราคาแบบเหลือประมาณ 30-40 บาทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าร้านแรกที่ไปได้อะไรมานะร้านแรกที่ไปเดินก็คือร้าน มันเป็นร้านใจแอนน่ะซึ่งข้างในเนี่ยเขาจะขายของพวก canmake Cezanne catrice อะไรแบบนี้นะก็ได้ของมาปริมาณนึงตอนแรกของที่อยากได้ก็คือเป็นของ canmake เนาะแต่ว่าพอไปดูก็สีก็ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ก็ได้ของ canmake มา2ตัว ตัวแรกก็เป็น ตัวนี้เป็น canmake Mermaid Skin Gel UV เนาะเป็นครีมกันแดด SPF 50 PA 4+ ตัวนี้เป็น มันเป็นแบบเหมือนกันแดด mermaid อะมันเป็นเจลนะก็ลองแล้วก็คือเนื้อบางเบา ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ นะก็อันนี้เนื้อบางเบาดี ราคาเต็มน่าจะอยู่ที่ประมาณ400กว่าบาทนะตัวนี้ได้มาในราคา220 บาท ถูกมากแล้วก็ของ canmake อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว Shading Powder เนาะก็เป็น Shading แบบฝุ่นก็ไว้ highlight contour กันตัวนี้เหลือราคา250 บาทก็ถูกดีนะเป็นสีเบอร์01เป็นสีน้ำตาลกำลังดีแล้วก็รู้สึกว่าสีนี้ใช้ง่าย แล้วก็ต่อไปคือเป็นอันที่ มันเหมือนจะลดเยอะมากเลยก็คือเป็น ยาทาเล็บของ catrice นะตัวนี้ราคาเต็มอยู่ประมาณ119 บาทอันนี้คือ ซอยเหนื่อยซื้อมาขวดละ25 บาทนะแล้วก็มีโปร5ขวด100แต่ว่าสีมันเหลือสีไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะก็เลยได้สีนี้มานะเป็นสีเบอร์55นะ Get the Blue ก็เป็นสีแบบอย่างเงี้ยมัน จะน้ำเงินก็ไม่น้ำเงินเทาก็ไม่เทาเขียวก็ไม่เขียวมันแบบ metallic อะไม่รู้พูดยังไงก็สวยดีนะแล้วก็ข้อดีคืออันเนี้ยลองทาแล้วนะแปรงมัน ใหญ่มากเนาะแต่ก็ได้มาแค่ขวดเดียวแปรงมันใหญ่ทาแป๊บเดียวก็เสร็จแหละก็ตัวนี้25 บาท ต่อไปเป็นขนตาปลอมนะตัวนี้เป็นของ ย่อเซลฟี่เนาะก็ซื้อมาดูในรีวิวเขาบอกว่ามันเป็นก้าน แกนได้นะก็เห็นบอกว่าติดแล้วสบายตาดีก็ซื้อมามัน5คู่ตัวนี้ซื้อมากี่บาทนะกัน ตัวนี้ซื้อมา39 บาทเนาะที่ EVEANDBOY จะขายอยู่ประมาณ100เกือบ100ก็คือประมาณ90กว่าบาท นะก็น่าสนใจอยู่อันนี้เป็นเบอร์ P041 นะ ก็สวยดี เนาะขนตาปลอมก็ถูกๆเยอะเลยเนาะก็ตัวต่อไปเป็นของ อ่านว่าอะไรไม่มั่นใจอะ เอ็กติก้าหรอเอ็กติซ่าหรืออะไรสักอย่างนะมันเป็น อายไลเนอร์มันจะได้มา2แท่งข้างในนะก็จะเป็นเดี๋ยวแกะเลยก็จะเป็น เมจิกับเป็นดินสอแบบนี้ นะก็ ลองแล้วเหมือนกันดำดีตัวนี้เป็นตัวเมจิ ลักษณะนี้ ไม่รู้ว่าติดทนไหมนะเห็นถูกดี2อัน55บาทเองแล้วก็เป็นดินสอแบบเหลานะ แต่ว่าแบบดินสอดำไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ เนาะตัวนี้ก็2แท่ง55บาทถูกมาก ตัวต่อไปเป็น blush on นะอันนี้เหลือ50บาทอ่ะ อ่านยี่ห้อชื่อยี่ห้อว่าพีโคซ่าเนาะ Cake Girly Blush On ตัวนี้เป็นสีเบอร์6นะรู้สึกว่าสีนี้สวยที่สุดแล้วที่ลองมานะข้างในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็มี2ชั้นเป็นเนื้อ blush on แล้วก็เป็นแปรงซึ่งแปรงเนี่ยคิดว่าใช้ได้จริงนะก็จับดูมันก็ไม่ได้นุ่มมากแต่ว่าพอใช้ได้นะเดี๋ยวเอาสีให้ดูนิดนึง เป็นสีแบบนี้ ทาตรงไหนดีอะ แต่ก็มีความเป็นฝุ่นผงพอสมควร แต่ก็ราคามันแบบ50บาทอะนะสวยดีก็หมดแล้วกับร้านแรกเนาะร้านต่อไปที่ไปเดินก็เป็น KA ก็ลดเยอะเหมือนกันแต่ว่าไปดูไม่มีอะไรถูกใจก็ซื้อมาอันเดียวเป็น KA Lip Care นะกลิ่นผลไม้รวมลองแล้วหอมมากตัวนี้เขาขาย20อะราคาเต็มน่าจะสัก39หรือเปล่าเขาขาย20ก็หอมดีความชุ่มชื้นก็โอเคอยู่ เนาะต่อไปเป็นร้านคามาด รู้สึกว่ามันลดไม่ค่อยเยอะนะของก็ลดแบบลดปกติอะไรเงี้ยก็เลย ได้มาแค่ชิ้นเดียวเนาะ เป็นทิชชู่เปียกนะเป็น Boonie Monster Premium Facial Wet Tissue ก็100แผ่น99บาทก็ลองแล้วก็เช็ดออกอยู่แล้วก็ เหมือนมีแบบมันก็เปียกพอสมควรนะไม่ได้แห้งเกินไปแล้วก็เป็นแบบ พลาสติกปิดด้วยก็น่าจะใช้ได้นานอยู่ นะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันราคาเต็มมันน่าจะแค่ประมาณ125บาทอะแต่ว่าซื้ออันนี้มา99บาทก็ ถือว่าโอเคแล้ว ต่อไปร้านสุดท้ายที่ไปวันนี้ก็เป็นร้านของ โอสถสภานะโอสถสภานี่ก็จะขายพวก utip 12 plus อะไรอย่างเงี้ยคือแบบวันนี้ที่ไปมันร้อนมากนะไปถึงก็ไปลองทาแป้งเย็นอันนี้เข้าไปถึงในบูธก็ทาเลยนะแล้วก็เย็นดีหอมดีก็เลยซื้อมาอันเนี้ยเหลือราคาแบบประมาณ30บาทหรือเปล่าขวดแบบขวดใหญ่มากนะ30แล้วก็หอมด้วยเป็น12 plus Love Spell เนาะเป็นน้องมิกกี้เมาส์ ถูกมากร้านเนี้ยแบบร้านของโอสถสภาคือถูกทุกอย่างพวกของ utip อะเหลือแบบ 30-40 บาทเงี้ยก็ได้มา3ตัวนะ ได้มาเป็น มาสคาร่าคิ้วของ utip นะสีน้ำตาล อันนี้เหลือ39 บาท แล้วก็ได้เป็น อายไลเนอร์แบบ เป็นเขาเรียกว่าอายไลเนอร์แบบอะไรอะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะดำมาก แล้วก็ติดทนอยู่นะ ก็เปิดรีวิวดูตอนนั้นก็ว่าติดทนก็49 บาท เนาะก็ตัวนี้เป็นสีดำ มันดำมากเลย เนาะแต่ว่าตัวนี้ต้องเหลาเอานะ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแบบ auto pencil แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ได้มาก็เป็น คอนซีลเลอร์ของ utip นะ เบอร์ 2 ตัวนี้เหลือ 39 บาทจากราคา100 กว่าบาท เห็นเขาบอกว่ามันอ่านในรีวิวเนี่ยเขาบอกว่าคอนซีลเลอร์ตัวนี้คือดีมากๆเนาะก็สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วกับของที่ไปซื้อมาจากงานกาชาดเนาะก็มีถึงวันที่ 6 เดี๋ยวจะรีบลงคลิปนี้แล้วก็เผื่อว่าใครสนใจจะเดินดูเนี่ยก็มีของน่าสนใจเยอะแยะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย